TF News ในวันนี้มาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง พาณิชย์ปิ๊งไอเดีย ปั้นยี่ปั๊วออนไลน์ เร่งช่วย เอส เอ็ม อี ในขณะนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ อยู่ระหว่างการจัดทำโครงการพัฒนา และส่งเสริมการส่งออก ผ่านยี่ปั๊วออนไลน์ ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่หาทางเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี นั่นเอง และผู้ผลิตสินค้าชุมชนของไทย ให้มีโอกาสในการทำตลาดต่างประเทศ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ และเพิ่มยอดการส่งออกให้กับประเทศในภาพรวมค่ะ ในส่วนสำหรับแผนการดำเนินการนั้น ทางกรมก็ได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือทูตพาณิชย์ที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆ ทำการติดต่อซื้อผู้นำเข้าผู้จัดจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายที่สนใจซื้อสินค้าไทย ให้มาทำหน้าที่ยี่ปั๊วออนไลน์ ซึ่งตั้งเป้าให้ได้ประมาณ ห้าสิบ ราย แล้วผลักดันให้คนเหล่านี้ทำการซื้อสินค้าไทยจากผู้ประกอบการไทยโดยตรง เพื่อนำไปจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเอง หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังในประเทศที่ตัวเองอยู่ เช่น Amazon Tmall และ Alibaba เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้หากยี่ปั๊วออนไลน์ต้องการที่จะลงทุน หรือสร้างหุ้นส่วนเศรษฐกิจกับผู้ประกอบการคนไทย ในการนำสินค้าไทยไปขายทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและเป็นคนกลางให้ด้วย สำหรับประโยชน์ที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้าชุมชนของไทยจะได้รับ ก็คือจะมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าที่เพิ่มขึ้น และทำให้สินค้ามีการพัฒนา แถมยังช่วยเพิ่มยอดการส่งออกในภาพรวมให้กับประเทศ ซึ่งจะทำรายได้เข้าประเทศได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นแล้วน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ